วะ
อันนี้อะไรคะ
ป้ารับสแกนไหมคะ
รับค่ะ
อันนี้หมอนเหรอคะ
ตามหมอน หมอนสองเข่งหมดเลย โอ้ยนู่นเงาะก็มีนะ ยังไม่เปิดเงาะไม่มีเวลาเปิดเลย
ทุกคนคะวันนี้นะคะ แวะดูทุเรียน
เงาะโลห้าสิบ
เปิดท้ายนะคะ กระบะที่ ทะเล แสงจันทร์ระยองนะคะ แกขายหมอนทองแล้วก็เอ่อ ชะนีนะคะ นี่ค่ะ เปิดท้ายขาย ขอชมหน่อยนะคะ อืม สวยๆเลยนะคะทุกคน
อยากแยกเป็นไรเดี๋ยวดูมันจะหากันยังหากันไม่เจอเจ๊ดูนี้
เป็นประมาณหกไซส์แหละเนาะ
นี่ก็อร่อยเหนียวหวานมัน
ขายดีมาก
เอาไหมเอา
แกขายโลละร้อยสี่สิบแล้วก็ชะนีร้อยยี่สิบ
เดี๋ยวเราซื้อตรงนั้นนะก็จะกินหมอนเด็กลองเอา เอาชะนีสามลูกเลย
งั้นหนูเอาชะนีเพิ่มอีกหนึ่ง
เนี่ยเนื้อสวยมากเลย
ค่ะ
เนื้อเหลืองอ๋อยเลย
อันนี้เหรอคะชะนี
ค่ะ
ขอดูหน่อยโทษนะ เงาะโลเงาะเงาะโลเท่าไหร่คะ
จะมีลูกของใช่ไหม
เงาะโลเท่าไหร่คะ
ต้องโลห้าสิบ
อ๋อ
มันจะมีลูกลูกเล็กๆใช่ไหม
ร้อยยี่สิบแล้วชะนี ไอ้ที่เขาบอกว่าชะนีกับชะนีไอ้นั่นนะ
นี่โลเจ็ดเมื่อกี้ที่นี่ตรงไหน โล เออ อ่าอันนี้โลเจ็ด ร้อยยี่คิดคิดให้ที มีโคตรอร่อย มันเหลือมันลองกินมันจะอร่อยนะกินเลย
ชมเข้าลูกไหนดี
ปึ๊บหมอนก็มีเดี๋ยวต้อง ต้องลองแพ้ อร่อยมากมันคนไม่เคยกินชะนีเมื่อกี้เอาห้าหกลูกเลยอะ
เหรอ
จากกินหมอนลูกนึงเขาบอกเฮ้ยเขาไม่เคยกินอะเคยกินมันขมแล้วทำไมนี่มีขมงงเขาก็งงไง บอกว่าเนี่ยชะนีขายของระยองแท้เลย ใช่เนี่ย
อันนี้ชะนีใช่ไหม
เอาใส่รวมกันไหมมันจะผิดสี
เอาได้ค่ะ
อันนี้คือชะนีใช่ไหมคะ
ค่ะ
เนื้อจะต่างกันเนาะ
เข้มกว่า
จะสี
เข้ม
สีเหลืองต่างกัน
แล้วดูเลขชะนีกับหมอนเจ๊เกือบเข้ากันเลยอ่ะโคตรแก่เลยอะหมอนอ่ะเนาะธรรมดาหมอนหมอนมันจะไม่เข้มขนาดนี้
อืม อันนี้ อันนี้ราคาเนี่ย
นกกระจิบค่ะ
อ๋อนกกระจิบเหรอ โลเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบเอง
อ๋อ เท่ากันกับไอ้หมอนเนาะ
โอ้ยมันจะไปกินได้ไง
เดี๋ยวลอง ลองเอานกกระจิบ
ดูมันมากขนาดนี้เลยอะ
ลองเอานกกระจิบ
แม่ค้ายังงงว่ามันนี่มันแม่ค้าได้กำไรดีมีแต่ เนื้อเยอะจัดอ๋อ เป็นเท่าไหร่ลูก
อันที่ร้อยสี่สิบหนึ่งจุดสองโล แล้วก็อันที่ร้อยยี่สิบ
หยุดเจ็บ
ก็มีอะไรบ้างครับ หมอนทอง
มี หมอนทองชะนีแล้วก็นกกระจิบ
หมอนทองเนี่ยเท่าไหร่อะเนี่ย
ร้อยสี่สิบค่ะมันรู้ว่าหมอน
เอานกเอานกกระจิบ อ่า เอาไม่เละค่ะ เอาไม่เละนะคะ
เท่าไหร่ละ
โอนได้ไหม
เท่าไหร่
ไม่รู้เลย
สวนมาเอง
ร้อยเท่าไหร่นะร้อย
จริงหรือเปล่าสวนมาเองจริงเปล่า
อันที่เป็นร้อยยี่
อืมเดี๋ยวจับดูหน่อยนกกระจิบแข็งแบบ
อันที่เป็นร้อย
เครื่องติ
ลูกนิดเดียว
หนึ่งจุดเจ็ด
คุณผู้ชม
คูณ หนึ่งสองศูนย์เท่ากับ สองร้อยสี่กับอีก
หนึ่งสี่ศูนย์คูณหนึ่งจุดสอง